ค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มารีวิว ร้าน เกี๊ยวต้มคำโตนะคะ ตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์นะคะ เจ้าเก่าในงานงิ้วนะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าตอนน้องเขาต้มเป็นยังไงหนูอ่ะทักทาย FC ก่อนลูกสวัสดีค่ะนะคะมาขออนุญาตเพราะว่า เห็นกำลังต้มอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตอนต้มกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ กำลังต้มอยู่นะคะ เนี่ยต้มไม่เห็นแบบ สดๆเลยนะคะ ใช้เวลาต้มกี่นาทีคะ ประมาณ8 นาทีนะคะเคี้ยวต้มคำโตนะทุกคน เนี่ย ต้มเตาแก๊สอยู่ตรงตลาด ไนท์บาซ่าสุรินทร์นะคะ เยื้องเนี่ยเลยไฟแดงมานิดนึงตรงทางม้าลายก็จะเห็นนะคะก็เห็นเกี๊ยวลูกโตๆลูกใหญ่ๆอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคนผ่านไปผ่านมานะคะ
แวะได้เลยค่ะ
แวะได้นะคะ น้องขายทุกวันใช่ไหม
ขายทุกวันค่ะ
เสาร์อาทิตย์หยุดไหมลูก
เสาร์อาทิตย์มีหยุดบ้างค่ะ
มีหยุดบ้าง แต่วันปกตินี้
มาค่ะ
มานะคะทุกคนนะคะ
ถ้าไม่ติดธุระ
ถ้าไม่ติดธุระนะคะ น้องก็จะขายอยู่งานงิ้วด้วยนะทุกคน นี่นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านว่าน้องเขามี เด็ดยังไง เราไปดูกันนะคะ เกี๊ยวต้มคำโต ไปเลยค่ะ let's go ค่ะทุกคนก็จะมีพิเศษน้ำจิ้มนะคะเกี๊ยวต้มคำโตเขาจะมีน้ำจิ้มอยู่สามอย่างนะคะทุกคน มีน้ำจิ้มอะไรบ้างคะ
มีซุกี้ซีฟู้ดดั้งเดิมค่ะ
สุกี้
มีซีฟู้ดซุกี้อันนี้เป็นดั้งเดิมค่ะ
ดั้งเดิม ดั้งเดิมนี่จะเป็นซอสเหรอคะ
เป็นซอส ปรุงรสของทางร้านค่ะมีจิ้งโฉ่ด้วย
จี้โฉด้วยนะคะ
ค่ะ
กล่องละ
กล่องละ50 บาทค่ะ
50 บาทนะคะ กล่องเล็ก50 บาทนะคะ เราก็เลือกเป็นน้ำจิ้มเองได้นะคะ ทุกคนก็จะโรยด้วยหอมนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ มาเลือกซื้อทานกันได้เลยนะคะ ทุกคน เอาลงมาแล้วนะคะ นี่ร้อนๆนะคะโหโหอ่ะ จับภาพหน่อยนี่นะคะ ต้มคำโตนะคะ สูตรนี้นะคะ สวยนะคะทุกคนก็มาซื้อทานกันได้เลยนะคะ เล็กใหญ่ชอบก็มาได้เลย กล่องละ50 บาทกล่องใหญ่100นะคะเฮงเฮงเกี๊ยวต้มคำโตนะคะ เกี๊ยวฮ่องกง หอมแน่นเต็มคำนะคะนี่แอดมินกินหลายรอบแล้ววันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายก่อนยังไม่เอาวันนี้นะคะเฮงเฮงเกี๊ยวต้มคำโตก็จะมีเบอร์โทรด้วยนะคะ ทุกคน 0955456859 0955456859 นะคะ เกี๊ยวต้ม นะ เฮงเฮงเกี๊ยว ฮ่องกงนะคะ ทาง Facebook ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีทาง Facebook ด้วยนะคะ Facebook ก็เฮงเฮงเกี้ยวฮ่องกงนะคะ ทุกคนก็ ติดต่อทาง Facebook ก็ทาง Facebook ได้เลยว่ามียังไงยังไงบ้างนะคะ น้องก็จะ หนูรับงานไหมลูกรับงานออกงาน
ค่ะ
มีรับงานนอกสถานที่ด้วย ถ้าสนใจก็โทรได้เลย
ได้เลย
ได้เลยนะคะ ก็จะ
ทางเพจได้เลยค่ะ
ยินดีนะคะ ติดต่อทางเพจได้เลยเพจก็เฮงเฮงเกี้ยวฮ่องกงนะคะ ถ้าให้ต้องลองเลยนะคะ ทุกคนอร่อยอร่อยจริงๆนะคะแอดมินการันตีได้ในความอร่อยชิมแล้วหลายรอบแล้วค่ะ
ชิมแล้วใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ยิ่งชิมยิ่งอ้วนนะคะ <laughs> อร่อยนะคะ อร่อยมากเขาบอกว่าเอาไปวางลงวันนั้น ต้องได้กินทุกคนเนี่ย
ได้กินทุกคนใช่ไหมคะ
หนูต้องได้กินด้วยนะเขาบอกทุกคนเลยมีแต่ของโปรดของลูกๆด้วยแล้วเราก็ชอบแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ทุกคน ชอบรสนุ่ม
ทานง่ายค่ะทานง่ายค่ะ
ทานง่ายนะคะรสนุ่มนะคะ เขาบอกว่าทีแรกก็อยากหวงทานคนเดียวนะคะ คนบางคนนะ
ไหมคะแวะก่อนได้เลยค่ะ
เราจะเก็บหวงทานคนเดียว แต่ว่า มันต้องแบ่งนะคะแบ่งลูกๆ <laughs>
ได้ทานคนละคนคนละ
นะคะนะอยู่หน้าตาแม่ค้านะยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะ ทุกคนก็ต้อนรับทุกคนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อทางเพจนะคะจองล่วงหน้าเลยทางเพจเฮงเฮงเกี้ยวฮ่องกงนะคะเดี๋ยวพี่ตะวันแม่ตะวันจะไปกดดูทางเพจละ นะคะ Facebook นะคะเฮงเฮงเกี้ยวฮ่องกงนะคะโทรสั่งจองก็ติดต่องาน 0955456859 มีไลน์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีแต่เฟซนะคะมีแต่ทาง
ใช่ค่ะ เป็นมีแต่เฟซบุ๊กทักได้เลยค่ะ
ก็อ๋อเขามีหอมด้วยเหรอคะ
เป็นกระเทียมเจียวค่ะ
มีกระเทียมเจียวนะคะ
แล้วก็มีต้นหอมค่ะ
สูตรพิเศษของทางร้านนี้ได้มายังไงคะหรือว่า
คิดเองค่ะทำเองชอบทานค่ะก็เลยทำ
คิดเอง ชอบ ก็เลยประยุกต์ขึ้นมา
ก็เลยลองทำออกมาใช่ค่ะ
ว่าเราจะทำยังไงให้ถูกปากตัวเอง
ใช่ค่ะถ้ามันเราว่าอร่อยคนอื่นก็ว่าอร่อย
ก็ ก่อนอื่นต้องจะไปขายให้กับคนอื่น เราต้องลองก่อน
ใช่
ว่าอันไหนมันจะอร่อยแล้วก็ถูกปาก ถ้าถูกปากเราก็มันต้องถูกปากเขาบ้างแหละ
ใช่ค่ะ ออกได้เลย ก็ถูกปากหลายคนแล้วค่ะ <laughs> มีเจ้าประจำเยอะค่ะ
ละนะคะทุกคน เจ้าประจำเยอะแล้วเนาะถึงจะได้นะคะ
ใช่ค่ะ แวะก่อนได้เลยค่ะ
ก็ มาก็จะเห็นเราจะเห็นตามงานงิ้วนะทุกคนน้องเขาก็จะออกตามงานงิ้ว แล้วก็ช่วงแต่ก่อนเขาไม่ค่อยได้วางนะคะ แล้วแต่อารมณ์เลยแม่ค้าเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าถ้าอะไรนะ แฟนคลับเรียกร้องเยอะๆนะคะ ก็จะมีเกี๊ยวมาวางนะคะน้องก็บอกอย่างนี้สงสัยมีขาประจำแล้วไง ก็เลยหยุดไม่ได้
ใช่ค่ะ
<laughs> หยุดไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็ถามหา
เดี๋ยวก็ถามหานะคะ โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดู location แล้วนะคะ เข้ามาตรงนี้ ทางม้าลายนะคะ ทุกคนจะผ่านมาฝั่งนี้ก็จะมาเห็นเลยนะคะ นี่ป้ายสีแดงเฮงๆเกี๊ยวต้มคำโตเลยนะทุกคนก็จะอยู่ตรงจุดนี้
เชิญนะคะเชิญทุกคนทุกท่านเลยค่ะ
แม่ค้า ยิ้มละเลื่อนตลอดเลยนะคะ ทุกคนนี่ยิ้มละเลื่อนตลอดเลยเดี๋ยวพี่ตะวันขอสัก8 นาทีนะคะ เพราะว่ามันจะได้เต็มคลิป
ได้เลยค่ะ
โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะคะ ทุกคนว่าท่านจะเลือกอะไรนี่คะ
ร้อนๆเลย
เรากินแข่งกันแล้วนะคะทุกคนเขาบอกว่าแม่ พวกเรามี4 คนนะ อิ่มแล้วแม่เขาบอก มันโตมากเลย มันอ้วนอ่ะ เออเกี๊ยวอ้วนเขาบอกเขาชอบเกี๊ยวอ้วน เขาจะบอกว่าเกี๊ยวอ้วนน้องๆเขาจะบอกเกี๊ยวอ้วนนะทุกคนนี่นะคะ
ได้เลยค่ะ
เชิญเลยเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ไม่ให้โดนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บแต่บรรยากาศเฉยๆพิเศษคือน้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มดั้งเดิม
สุกี้
สุกี้ซีฟู้ด
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะ
แวะก่อนได้เลยนะคะ
ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์มารีวิว นะคะ เกี๊ยวฮ่องกงนะคะ เมนูเกี๊ยวต้มคำโตนะคะ ในวันที่ 18 มีนาคม 2568 ตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในเมนูเกี๊ยวคำโตในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก ๆกำลังใจนะคะ ที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรา และขอบคุณร้านเฮงๆเกี๊ยวคำโตด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้รีวิวในวันนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วย ถ้าชอบคลิปนี้เมนูเกี๊ยวคำโตนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชม ในการรีวิวอาหารเมนูใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณเจ้าของร้านสวยๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ